เดี๋ยวพี่มีคนก็อยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัว
สวัสดีครับครอบครัวพังพันล้านนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มานะครับผม พาเด็กๆนะครับผม มาเล่นน้ำท่วมนะครับผมโอ้ย นี่ครับผม ความสนุกสนานนะครับผมนี่ครับผมเอาลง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  ลงทำไม ลงทำไมเอาทำไม
ลุงอะลุง
อ่า นี่ครับผมน้องๆนะครับผมมาเล่นน้ำนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมีนะครับผม เพื่อนบ้านนะครับผม มาหาปลานะครับผมก็ได้เยอะกันนะครับผมนี่ครับผม เยอะแยะเลยครับผมนี่ครับผมโอ้โห สุดยอดเลย นี่ครับผมน้ำก็กำลังลดนะครับ โอ้นู่นครับผมไปตามลุ้นกันดูนะครับผม โอ้ยเยอะแยะเลยครับผมนี่ครับผม ชีวิตธรรมชาติบ้านเฮาครับผมนี่ครับผม สวยงามสุดยอดเลยครับผม โอ้โหครับผมนี่ครับผม
ตัวนึงนะ
วิถีชีวิตธรรมชาตินะครับผม ทางอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ โอ้สุดยอดครับผมงามหลายงามหลายครับผมผม
ฝากช่องผมนะครับ
เอ่อช่องหยังเนาะครับ
ฝากช่องนะครับ ลูกแม่มูล Channel นะครับผมโปรดติดตามผมด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม วิธีหาหาปลาแบบอีสานนะครับ
ครับผม
ลูกแม่มูล Channel นะครับ อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์
ครับผม
นะครับ ผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับผม
โอ้งามงามงามครับผมนี่ครับ
จิ้งหรีดไม่ไป
โอ้สวยงามครับผมนี่ครับผม ครับผมสวยงามนะครับผมนี่ครับผม อุ้ยนี่ครับผม เอ่อความสุขนะครับผมนี่ครับผม ของพี่น้องชาวช้างนะครับผมก็ออกมาเล่นน้ำแล้วก็มาหาปลานะครับผมนี่ครับผม สวยงามมากเลยครับผมนี่ครับ ธรรมชาติเลยนะครับผมนี่ครับผม
ไว้เลิกกินเบื่อกากักเลย
สู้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 
มาแล้วพี่
เอ้า นี่ครับผม โอ้นี่ครับเจ้านี้นะครับผมนี่ครับผมโอ้ได้เยอะเลย มาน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 นี่ครับผม
ไม่มีเผานะครับนี่
เออ อู้นี่ครับผม ธรรมชาติครับสวยงามครับผม
ดูอยู่ข้างหน้าพุ่นละ ไม่บาน
ฝั่งนู้นเยอะครับผม
ต้มได้ปะเนี่ยมันก็เป็นโครงแล้วเดี๋ยวเปียกต้ม
อ้อยเขาได้ป้าไปจ้างงานเลยอ้อย
ทุกปุ๋ยหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
แหมันเต็มเลย
โอ้โห
เอารถหนึ่งอันน้ำมันเต็มถัง
งามหลายงามหลายครับผมนี่ครับผมโอ้โหป่าเยอะนะครับ
หนาวหนาว หนาวลอยแล้ว
เขาคือเบาแหเฮามาไหนครับ
อยากลองอยู่แต่มันเห็นมันอยู่ใกล้อยู่บ้าน
ขึ้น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 เด็กๆขึ้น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 
นี่ครับวางหลังจากวางงานมันก็เกือบมากเกือบทุกเร่งครับ
ครับผมเข้าใจอยู่ว่ามื้อนี้กำลังตัดหญ้ากำลังลำบากกันมา
มันห่อนครับก็เลยแก่ห่อนลงน้
เข้าใจเข้าใจ
ำหรือแก่ห่อนจะได้คุณลูกมัน แห่ก็ว่าห่อน
นู่น
ก็ผ้ามาก
ฟังนู่นเด้อนั่นนั่นเด้อ ป้าป้ากระโดดตึกเดินทางเลยนะเห็นไหมเขากำลังเลยจับอยู่
เอาอยู่แล้วให้วานลงอยู่แล้วนะ
ฮะ
เต็มแห่ไปเลย
บอกแล้วบอกว่าเอาไอ้แม่ลากมาไงวะ กระดานในกดกุ้งมากนะลากเอานำทางขางก็คือเออฮะ
ได้เปรียบ ได้ไรกินหมู บ่บ่หนาว
โอ้งามเป็นธรรมชาติ
หนาวแล้วครับ
ครับผม ครับผมน้องๆนะครับผมก็เริ่มหนาวแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ให้ดูภาพบรรยากาศนะครับผม ควานช้างนะครับผมก็มาเล่นนะครับผม
ตาเบา ตึงตึงตุ้มปุย
โอ้โห ปลาได้เยอะ ครับผมก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับผม เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ